วันนี้ขี้เกียจทำอาหารเย็นนะคะ ก็เลยสั่งร้านข้างนอกค่ะ แฟนโตโต้ก็อยากจะอุดหนุนร้านอาหารช่วงล็อกดาวน์หน่อยนึงนะคะ วันนี้ก็เลยโตโต้ก็เลยสบายไปค่ะไม่ต้องทำกับข้าวนะคะ มาดูกันซิว่าได้อะไรมากินคะคุณค่ะ เอาแกะออกมาค่ะ อาหารฝรั่งล่ะค่ะ ทุกคนค่ะได้สลัดมาคนละกล่องด้วย มันฝรั่งค่ะ ไม่ได้ไปนั่งเตะโต๊ะเตะเก้าอี้ที่ร้านแล้วก็สั่งมากินที่บ้านแล้วกันนะคะ
Nog één.
โอ้คือหลายแต่พอใหญ่เฮาสิกินเบิดบ่คะตายแล้ว นี่แหละค่ะ อาหารร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงล็อกดาวน์เขามาส่งหน้าบ้านเมื่อกี้ค่ะ เขาก็จัดเป็นแพ็คเป็นล็อกมาอย่างดี
Neem maar even mee.
Spare rib นะคะ กระดูกหมูติดเนื้อล่ะค่ะ เอามาค่ะ แซบไม่แซบก็ต้องแซบค่ะสั่งมาแล้วนะคะ มากินกับโตโต้ด้วยจ้า ยอดยูนิซิตอินเน็ตไอ้บ็อกเหรอ
Nee.
No.
Wil je dat?
Ja. Zo mooi saai denk ik. ตายแล้ว คนละกล่องละกล่องเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาค่ะ มาแซบด้วยกันกับโตโต้เลยด้วยจ้า ทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ